เราพูดกันเยอะใช่ไหมว่าโชคชะตาเนี่ยมันสร้างตอน7ขวบอะไรประมาณนี้ก็ได้ยินแม่บ้านข้างบ้านเนี่ยเขาพูดกับลูกเจ้าของบ้านน่าจะประมาณอนุบาล1อนุบาล2กินข้าวเยอะๆนะ จะได้โตเร็วๆ พอโตเร็วๆจะได้รู้ว่าผู้ใหญ่เป็นยังไง จะได้รู้ว่าการทำงานเป็นยังไง โอ้โห ผมได้ฟังอย่างนั้นนะครับ อนุโมทนาบุญกับตัวเองเลยครับขนหัวลุกเลยที่ตอนเด็กๆมีคุณยาย ดูแลอย่างใกล้ชิด มีคุณย่าดูแลอย่างใกล้ชิดผมโตมาเนี่ย มีพี่เลี้ยงนะครับทุกคนหลานคุณยายมีพี่เลี้ยงแม้ว่าคุณยายจะเป็นแม่ค้าขายของชำแต่คุณยายก็มีความรู้คุณยายเรียนจบพยาบาล นะครับถ้าเราเลือกจะยาวก็ยังไม่ทันจบดีสงครามโลกก่อนเกิดก่อนก็เลยต้องออกมาแต่งงาน เลี้ยงดูลูกดูสิชีวิตมันเป็นอย่างนั้น แต่คุณยายก็มีความรู้อ่ะก็ดูแลหลานอย่างใกล้ชิด อาบน้ำอาบท่าดูแลความสะอาด โค้ชตุ๊กตาก็เหมือนกันมีคุณย่าดูแลอย่างใกล้ชิดคือไม่มอมแมมอะครับอันเนี้ยมันดูเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทุกอย่างเป็นคลื่นพลังงานนะฮะก็เลยย้อนกลับไปถึงหนังสือ Conversation with God ที่ God คุยกับนีนนะครับบอกว่า โลกในยุคอนาคตเนี่ยพอมนุษย์เรียนรู้เรื่องของจิตแล้วเนี่ย เขาจะให้ผู้สูงวัยที่มีประสบการณ์ มีจิตใจที่ดีดูแลเด็กๆนะครับส่วนพ่อแม่เนี่ยเอาไว้ตอนเย็นไปรับลูก แล้วก็จะมีการอบรมให้ความรู้สึกดีๆให้ความสุขเห็นคุณค่าของความรัก เพราะว่าการถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่าง ลงไปสู่เด็กเนี่ย ไม่ใช่การสอนนะฮะ ไม่ใช่การเขียนให้ดูอย่างเดียวนะครับไม่ใช่การเขียนบนกระดานดำหรือเขียนบน iPad เท่านั้นนะครับสิ่งที่มีพลังและอานุภาพมากที่สุดที่จะสร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาก็คือคลื่นความถี่ครับ เหมือนที่ผมเล่าให้ฟัง กินข้าวซะจะได้โตเร็วๆมันเป็นพลังงานที่มีความรักเจือปนอยู่เล็กน้อย มีความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจมีความไม่พอใจกับชีวิตของตัวเองปนอยู่ในนั้นและคลื่นพลังงานนั้นก็จะไหล ลงไปสู่จิตใต้สำนึกของเด็กและคิดดูสิครับว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยได้รับพลังงานนี้ ยาวนานถึง 5 6 7 ปี เขาก็จะถูกสร้างด้วยพลังงานนั้นและมันก็จะกลายเป็นความคิดความคิดก็จะแปลเปลี่ยนเป็น นิสัย คำพูดการกระทำเมื่อการกระทำถูกกระทำออกไปคลื่นความถี่นั้นจะกระจายไปทั่วทั้งจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานทันทีคุณอยู่คลื่นไหนคุณทำงานแบบไหนได้คลื่นนั้นพอผมได้ฟังอย่างนี้ปุ๊บผมก็จึงได้คำตอบเลยว่าอ๋อมิน่า ทำไมเรียนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยดีๆเนี่ยหมายถึงตัวเองนะ ทำไมชีวิตมันยังสำเร็จช้าก็เพราะว่านิสัย มันถูกสร้างจากพลังงาน ที่ไม่สอดคล้องกับความสำเร็จนั่นเองนะครับการจูนจิตและการ healing ในระดับควอนตัมเนี่ยเข้าไปปรับพลังงานตรงนี้แต่เราก็ต้องมีเวลาให้นะครับทั้งการฝึกในคอร์สในสัมมนาและนำไปใช้กับชีวิตประจำวัน อย่างการมาโค้ชส่วนตัวเนี่ยก็คือทำให้ประสบการณ์ที่เราใช้มาเนี่ยมันเกิดการตกตะกอนตกผลึกเร็วขึ้นนี่คือประโยชน์ที่ได้จากการโค้ชและจูนแบบส่วนตัวครับ